สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เป็นไงอยากให้ช่วยอะไรมีอะไรบ้าง
ไม่แน่จริงไม่มาตัวสุดท้าย
ไม่เจ๋งจริงไม่มาสุดท้ายนะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
พอดีพ่อตายนะ
ให้เอาน้ำลดมันจะได้ขึ้นมาได้มันจะขึ้นมาค่อยๆลดค่อยๆพรวนดินแล้วลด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 
เพ้อเจ้อครับเนี่ย คือพ่อผมตาย
อ่า
แกตายแล้ว
อ๋อพ่อเสีย
ใช่ใช่พ่อเสีย
ใช่ เสียก็ไปแก้ก็ได้ไม่ใช่ยาก
อ๋อแกละอ๋อไปพาไปแล้วร้านทีวีครับผม
แล้ว ได้ไหม
ก็ไปเขาไปซ่อมแล้วก็บอกต้องเปลี่ยนไอ้หน้าจอใหม่อะไรแบบนี้ครับ
แล้วเป็นไงแล้วทีวีจะพอพ่อตายแล้วทำไง
ทีนี้ก็ เลยไม่ได้ซ่อมเลยพ่อเสียไงฮะ
แล้วเอาไงแล้วจะทำ
เอาไงจะเอาไงเนี่ย
ไม่ใช่ที่มาวันนี้จะเอายังไงจะมาขอความช่วยเหลืออะไรจากเขา
เอายังไงจะมาขอความช่วยเหลือยังไง
คือว่าแกเนี่ยเสียแล้วไม่ คือทางญาติก็ลูกๆก็ไม่มีเงินเลยฮะ
เหรอ
ไม่มีเงินทำศพพ่อ
อันสักหมื่นพอไหมมันพอช่วยได้สักหมื่นไหม
หมื่น ก็ผมว่าไอ้เรื่องเงินเดี๋ยวผมว่าที่หลังผมบอกงานก่อนแล้วกัน
เอา โครงสร้างของงานก่อนคอนเซ็ปต์งานว่าเป็นไง
อ่า อ่า คืองานศพพ่อเนี่ยผมจัดผม จองฮอ Impact ไว้ จัด Impact
พ่อมึงตายจัดอิมแพค
จัด Impact ฮะแล้ว
เอาศพพ่อไว้ในอิมแพคเลยเหรอ
ครับเขาแกขอไว้แกขอไว้บอกพ่อเธออยากไปที่ดีๆสักครั้งก็เลยจัด
อ๋อเหรอแล้ว
Impact ขายบัตรด้วยแขกมาขายบัตรแขก
อ๋อเหรอแล้วไงต่อ
1,500 ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ผมจองไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วเหรอแล้วมีอะไรบ้างใน
ครับผม ในงานก็จะมีแบบว่าเป็นรูปปั้นพ่อเลยพ่อผมนะ ตามงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ศพเนี่ยจะไม่ให้นอนวันรดน้ำจะดัดตัวเลย
นะ
ดัดตัวดัด
ภาพไหน
ดัดให้
ดัดลดลงเป็นลงเหลี่ยม
อ่า
เป็นลงเหลี่ยม
เอาไปลงเหลี่ยมก่อน
แล้วตอนเปิดมาปุ๊บ พ่ออยู่ท่านี้
อ๋อเป็นท่า
เอาพ่ออยู่ท่านี้แหละ
อยู่ท่านี้แต่ลดมือนี้เอา
รถมือนี้เอาแต่อยู่ท่านี้
ลดมือนี้เอา ครับผมให้แขกมีความสุขว่าพ่ออยากให้มีความสุข
ใช่ไหม อ๋อเหรอแล้วไงครับ
ครับ แล้วก็แขกให้ใส่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกำนันทำให้ดูที่ยังไงคืออย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่า
อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวนะ
อ่า
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมไหนรถยังไงรถยังไงรถยังไงน้ำรถไง
อ่า อ่า อ่ารถอย่างเงี้ย รถอย่างเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหม
รถอย่างงี้ รถอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนพ่อผมมากเลย แล้วประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ใช่ไหมโอเคแล้วไงต่อ
ฮะ ครับ คอนเสิร์ตก็มี4คอนเสิร์ตก็มีทุกคืนเลยวันแรกก็เป็น Body Slam แต่ Body Slam จริงๆแล้วค่าตัวเขาค่อนข้างแพงอยู่แต่เขาบวกเพิ่มอีกเพราะผมให้ Body Slam มาแต่งเป็นคาราบาว
อ้าวสลับกัน
ใช่ให้ Body Slam แต่งเป็นคาราบาวแล้วก็ร้องเพลงคาราบาวแล้วส่วนจ้างคาราบาวมาให้แต่งแบบโปเตโต้
คาราบาวแต่งไปเลย อืม
แล้วก็ร้องเพลงโปเตโต้
งานศพพ่อมึงเนี่ยนะ
ครับผมแล้วก็
พ่อมึงตายเหรอ
ตายครับพ่อตายครับผม
แล้วจัดแบบนี้เหรอ
จัดแบบนี้ฮะแล้วก็แบบ ไม่เผานะผมจะแบบ ไม่เผา
แล้วทำไง
จะ ทำไมโครเวฟขึ้นมา
อ่า
ไมโครเวฟใหญ่ๆแล้วเป็นกระจกให้แขกเห็นหมดเลย
แล้ว
ไม่เผาเวฟพ่อผมจะเวฟพ่อผม
เวฟ
เอาเว้ยเฮ้ยอย่ายิ้มเนี่ยกำนันผมพูดจริงผม
ไม่ใช่กูกำลังเวียนหัวกับมึงเนี่ย
เวฟ
มึงจัดที่เอา Impact แล้วก็มึงเอาบอดี้สแลมแต่งเป็นคาราบาวคาราบาวแต่งเป็นโปเตโต้แล้วเอาพ่อมึงเวฟ พ่อมึงเป็นไก่หรือไงเนี่ย
แล้วก็จ้างตลกด้วยเพราะว่าพ่ออยากให้แขกสนุกจ้างตลกแต่จ้างตลกมาจ้างสองคนเลยเอาตัวเด็ดๆเลย
เอาใครมา
รุ่นใหญ่วงการตลกเลยเพราะพ่อผมชอบดูตลกมีโน้ตเชิญยิ้ม
อ่า
กับเป็ดเชิญยิ้ม
อ่า
แล้วก็เด๋อดอกสะเดาสามคนแต่ว่าไม่ให้เล่นตลก
แล้วทำไม
จัดเป็นเวทีมวยต่อยกัน ต่อยโชว์ ต่อยโชว์มันแปลกดีฮะ ครับผม
มึงเอาไปหมดกระเป๋าเลยทีเดียวจะได้จบ
มันเยอะไปเปล่าในงานน่ะ
มันเยอะไปหรือเปล่าในงานนะมึงขอ
มันต้อง
เท่าไหร่มึงรู้ไหมเท่าไหร่มึงขอเป็นล้านและพอไหม
พอครับ
ไม่ใช่กูนี่พอให้มึงไหมเนี่ย
เอาถ้างั้นก็ผมขอ1,500แล้วกันผมเอาแค่เอาพยางแล้วก็เอาพ่อวางแล้วลอยน้ำไปเลยฮะ
เออถ้าอย่างนี้เราคุยกันเอาไป 2,000 ด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะโอเคจบ